ครับพี่น้องครับ ตอนนี้เรามาถึงอ่า เรามาถึงอ่า เวทีแล้ว
เอาอีกจะไปตอนย่างไปเนี่ย เอาไม่ไม่ เอาไม่ไม่เสยไม่เยอะกับจอดตัว
อันแจ้งข่าวเด้อผู้ใดเบื่อพวกมื้อนี้ ผู้ใดเบื่อพวกมื้อนี้ก็บ่ต้องเบิ่งเด้อพี่น้อง
มันบ้า
<laughs>
พี่น้องคะ ด่ามาเลยค่ะด่ามาเลยค่ะจากด่าด่า
อุ้ยแดด ไปไปเฮ็ดผม วันนี้มารอลูกสาวนะครับ ลูกสาวมาถึงจะกลับจ้า โอ้ หน่วยมีลงท่านบ่หน่วย มีลงท่านบ่ แม่นบ่ ดีใจน้ำเด้อ มันมันบ่ไกลแหมหกสิบโลหนึ่ง
มันบ่ไกลสามสิบ
โอ้ เจ้าโทรมาข้อยเห็นอยู่ มันอ่านติดนี่อยู่เลยบ่ได้ว่าง พากันไปปั๊มน้ำมัน
เห็นคลิปอยู่เบิ่งคลิปอยู่
พากันไปเฮ็ดคอนเทนต์
ปั๊มปตทบ่
แม่นไกลๆนี่
โอ้ผมก็ผ่านหันอยู่เนาะ
ฮอดเอาบ่ได้เฮ็ดงานแต่มื้อนี้
เอาพักเที่ยงเลยครับเวลาเที่ยงเลยครับนี่
จากนี้มาบ่ไกลเด้เนาะจากหั้นมา
ที่สามสิบกิโลเอ้ยสามสิบนาที
โอ้ สูสีกันประมาณชั่วโมงหนึ่งแลงๆข้อยก็เมื่อลูกสาวมาก็จึงเมื่อ มื้อแลงซ้อมใหญ่อุ๊ย ซ้อมใหญ่
ช่วงนี้ทั้งเที่ยง
พอดีเลยนะอันนั้นน่ะพอดีเลย
ที่อะไรอันนั้น
พอดีไหม
เข็มขัด
ชุดบ่
โอ้ยฉันพาให้อ้าย
อืม
เขาก็เงินขึ้นกันว่าเอ้า มันขอเบิ่งขอยังคือวาดเป็นจังเจ็ดนิ้วป้า
เออ
เจ็ดนิ้วว่ะ
บ่พี่แหม
แม่น
เมื่อคืนสิเว้าให้ฟัง ไปซื้อชุดอย่ามาคุมเชิงแบบ เกาหลีเลย
อืม
หมดเกือบหมื่น เทิงกางเกงเสื้อหนังเสื้อหยังแหม
ชุดแบบ
แจมเล่นบ่เสียดาย
ก็
เพลงคุมเชิง
เนาะเสียดายที่เราไม่อยู่ด้วยเปิดวงอ่ะเสียดาย
ผมก็วัน ผมไม่ได้ไม่ได้ไปเลยกฐิน
กฐินโอ้ยเสียดายเนาะ บ้านบ้านหนุ่ยอยู่ไสเกาะ
พวกประสิทธิ์แหมพ่อก็ยังไปกิน
เอาแล้วนะ
คือก็ข้อยลืมอยู่อำเภอหยังเกาะ
ข้าวเฮียนเขาเนาะ ข้องใช้
ของไทยไปกินข้าวเที่ยงบ่มื้ออื่น
พ่อก็ยังไปกินข้าวเฮียนเขาว่างั้นไปปีกายไปแสดงอยู่
บ่ เข้าใจแต่ว่ามันมันลืมแหม
เทศบาล ไงล่ะ
ออกสารคามแล้วก็ของชัย
พ่อสิสารคามเนี่ยถ้าถ้ามาไงนี่กันทะลัก
กันทร
พ่อเขากันทะลักเนี่ยมันสิมีบ้านมะค่าเห็นป่ะเลี้ยวขวาไปบ้านมะค่ามะค่าไส้จ่อโคกประสิทธิ์ไง
เอามาค่ะ
อืม
โอ้
ไปทางกันทรบ่
อัน
แม่นแยกกันทะลัก
คันเข้าไปออก
บ้าน
มองโรงเรียน
กันสารคามมันบอ
เขื่อน
มองโรงเรียน
เจ้าเห็นนั่น
ออกออกบ้านเขื่อนแล้วก็เลี้ยวขวา
พระโรงเรียนเรา
ไปกันทร
อ่า
เออ
พอเขากันทละฮอดกันทละเนี่ย
บอกกันไปทางทำไปทางไงมันก็ง่ายนะ
ก่อนจะถึงธกสก่อนจะถึงเซเว่นเลี้ยวขวาง่ายเลยครับ
ทางไงทางไงมันง่ายกว่ากัน
อืม
แต่ทางนี้ทางนี้เป็น
ข้ามแม่น้ำซี่มันบ่ข้ามแม่น้ำซี่ตรงไปแล้วตรงไปแบบนี้ไปฮอดบ้านสะบ้านที่มีพระที่เขาจะบีบแตรดูๆเขาก็เลี้ยวขวาเข้าไปเลยมันมาคา
ทางมัน เออนั่นแหละกันทละนั่นแหละ
ตรงไปเลยบัดนี้
ตรงไปตำเงื่อนเขาตึง
ไปไปเล่นนำพ่อยุทธ
ผมว่าผมมาจังซี่เนาะผมถามเพิ่น
เออ
ลอตเตอรี่บ่ครับเพิ่นเมียบเพิ่นบอกส่งตัวให้
ฮะ
บ่บ่ว่าซั่นผมว่านี่เพิ่นเมียบอยู่ผมมาจังซี่ล่ะ
ผู้ใด เออ
ลอตเตอรี่บ่ครับผมว่า ไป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 
นอนนอนเขาให้นอน นอน นอน
ว่าหยังผู้มาขายลอตเตอรี่มาปลูกเนาะ
โอ้ยปวดแอ
นอนจังได
ปวดขา เขามาขายลอตเตอรี่บ่หนึ่ง
นั่ง ฮะ
เขามาขายลอตเตอรี่ติ
นี่ดิ
<laughs> ป๊าดสะออนคนเมืองบึงกาฬเนาะ
เอานั่งนั่งนั่ง มาเมิดจังหวัด
ขนาดทางหน้าเป็น อั่น
นี่ก็มาเมิดบึงมาเมิดจังหวัดกันวันมาเมิดจังหวัดห้วยเม็กตัวน่ะ
งานฟรีเนาะ
เอาบัดนี้
อ้าว
บึงกาฬกับนครพนมบรรยากาศต่างกันบ่ก็เหมือนนครพนม
มันริม
บรรยากาศแบบไหน
บรรยากาศ บรรยากาศคนน่ะ อารมณ์เดียวกันบ่พี่ชีมันบ่
สูสีกันเนาะ
ก็อารมณ์เดียวกัน
อารมณ์เดียวกัน
เออน่ะ
ริมโขงคือกัน
อารมณ์เดียวกัน
ไม่คนดูแบบแน่นเหมือนกัน
เหมือนกัน
เพราะว่าเมื่อนั้นนครพนมผมเดินไปอยู่
ไม่ได้ต่างกันเลย ไม่ได้ต่างจากแนวเดี๋ยวอีกแค่หนึ่งขึ้นไปเท่านั้นขัดจักพยกันใช้หูจักพยยุทธนั่น
อืม
บ่ต้องห่วง
<laughs>
เหมือนตอน
พอซุ้มข่อยมันปลายแถวแล้วนะ
เออ
เออ
เออแม่ทัพใหญ่เนี่ยคันแม่ทัพใหญ่มากก็
แตกจนเลย
คือแตกจนนะ
อืมอืมอืมเอฟ
คันว่าพยกันใช้ตอนนั้นพยยุทธตอนนั้น
เอฟ ซี พ่อพ่อแม่แม่ก็สิเห็นยางหาผม
แน่นเออ
แม่น
เบิ่งคลิป
อ่า
พ่อหยุดอยู่แม่ติงไทยอัน
แต่ว่า อั่น เดือนหน้าก็สิไปหมดเดือนพู้นล่ะ
ไฟไฟไง
เพื่อ <laughs> ตามนั้นล่ะ
คิว เอาไปมวนน้ำกันตัว
ตามนำกัน
บรรยากาศจังสิล่ะเอานั่งหน่อยท่านสว
อืม
ผมสิย่างต่อดิ ย่างเอา
ไปพ้อกันอยู่ร่มขามพู้นเด้อ มันมี Wi-Fi อยู่หั้น
มีหอมขามอยู่หัน
ที่ข้อยสิอยู่หั้น
ร้านค้า
เออ ข้างร้านค้า เรือนหลังนั้น
รถผมก็จอดอยู่หั่น
เออ เอ้า ข้อยคือจอดอยู่พู้นซั้น
ผมจอดอยู่ข้างวัดนี่ข้าง
เจ้าคือได้ไวไฟทางนั้นผมก็ได้ไวไฟทางนี้แล้วไวไฟทางนี้บ่แฮง
ทางนี้แรงแรง
ที่ว่าสิได้ขออยู่ซั่นน่ะ
เบนซ์ เบนซ์มันเอาให้ ย่างไปหาข้อยจักหน่อยอยู่หั้น อยู่นี่มันบ่เห็น
บ่มีตายอย่างนี้เด้
กินข้าวไปบ่
โอ้ย อย่าเว้าเรื่องกินข้าวแต่สูทก็ขยายว่าซั้น
นี่เด้บักทั่วมันสิเด้อคันมันก็ขึ้นเด้อ
เอาผมจะไปหา
เอาเอา
ให้กำลังใจ
โอ๊ย อั่นมันถูกมนต์ดำตั่วคุมื้อนี้
มนต์มนต์ดำคือของดำ
มัน มันบ่สดใสเนาะ
ของดำครอบงำ
คันคนมีผัวน่ะเป็นหยังมัน มัน
มันสิถือของดำครอบงำตัวของดำแม่น
คิดมากติรึจั่งใดรึ ครอบทั้งล่างทั้งเทิงเลย
แม่นเพราะว่ามันเป็นมนต์
อืม
ปกคลุมโอ้ยบ่นอนบื้อนั้นมานครพนมมานำเด้
มนต์บักอร่อยซะเนาะ เออ
ขี่มานำ
ผัวมาบ่
บ่
ผัวบ่มา
บ่มาแต่ว่า
ก็สิคิดนำเขาเดะเนาะ
เอ๊ะยังทำอะไรอยู่เนี่ยตัวนอนยัง
เอ อ เอา
กลางคืนเด้
ได้ข่าวคือว่ามีฮอดมวยเอก
เป็นทางอื่นขึ้นนี่ ไส
มีฮอดมวยเอก บุบบับบุบบับบุบบับ
อันนั้นบ่เห็น
บ่เห็นแม่นบ่
บ่เห็นเหตุการณ์ แต่ว่ามาเนี่ยบ่นอนเลยเออท่านโดนกัน
นี่มัน เว้าก็เว้าเนาะ มันก็แม่นความเขาว่าอยู่เดะ ที่ไหนมีรักที่นั่นมีทุกข์
แม่นผู้ใดว่ามีสุข
แม่น
เถียงมา
ที่ไหนมีรักที่นั่นมีทุกข์มีจริงๆ
บ่ บ่มี
มันสุขบ่เกินมื้อดอก ที่เหลือก็เถียงกันน่ะ
บ่ชั่วโมง
หือ
อีหลี
ยิ้มซื่อซื่อเดะน่ะ
เจ้าไว้
ใจน่ะคิดนำเขา
โอ้ย
โอ้ยเมื่อยหลาย
มันบ่มีดอกที่ไหนมีรักที่นั้นมีสุขไม่มี
ทุกข์ตลอดแหละ
ที่ไหนมีรักที่นั้นมีทุกข์
นี่
เมื่อนั้นค่อยออกจากบ้านประมาณสี่ทุ่มมานำเด้
อืม
เออนั่งรถออกมาจากบ้านโทษแต่สี่ทุ่มมาตีสี่ไม่เอา
โทรหาเขาอะ
เออแปลว่าสายชาร์จข่อยทั้งหันเสียบคาเลยบ่ว่านำข่อยเด้ข่อยก็ขับรถของข่อยมาผู้เดียว
อืม
เว้าโอ้อยู่หันละเออเด้อ
ความรักเนาะ
อืมความรัก
คันได้รักกันมันก็ไคอยู่เดะ แต่ คันหมอหนึ่งรักหมอหนึ่งบ่รักนี่มันทุกข์โลดเดะ
คันหมอหนึ่งฮักหมอหนึ่งบ่ฮักก็มันนั่นอยู่แต่ว่าคันรักทั้งสองเนี่ยบ่ได้นอน
เออ
บ่ได้นอนผู้เฮาอยู่ทางข้างนี่ก็ว่าบ่เป็นจั่งซี้บ่คนเฮาคันเกิด
เฮ้ย มันบ่
ความรักขึ้นมาเนี่ยมันบ่เป็นตาตัวนี้ซั่น
อืม
ทุกข์หนัก
<laughs> ทุกข์หนัก
อืม
คือครูเอ๋นี่แหล้ว
แม่นผู้เอนี่บ่มีรักหยังเลยจั่งซี้แหล้ว
อืม มักคือกัน
มักเขาข้างเดียวซุมนี้
มักโพดอยู่ โพดอยู่ ได้เจอหน้าทุกวันก็ดีใจ
ติ โอ
ถึงเขาจะตีกลองเหนื่อยแค่ไหนก็ไม่บอกว่าไม่บอกว่าเป็นใคร
้ มักมือกลอง มักมือกลอง
อือ
มือกลองมันก็มีสองคนตัวคันสิบอกเต๋าก็เป็นไปบ่ได้
ฮะ เป็นหยัง
อ๋อมันก็เด็กน้อยเนาะ
อ้าว เลาก็มักเด็กน้อย
ติ
อือ
ก็เลยคนเลยสิรู้
<chuckles> ไม่ได้บอกหรอกนะว่าเป็นใคร
<laughs> เออ
แค่ตี กกลองก็เหนื่อยแล้วพะนะโอ้ย
แต่แค่ตีกลองก็เหนื่อยแล้วพะนะ
ไผสิไปรู้เนาะบ่บอกเนาะ
มือมือกลองมีอยู่สามคน
ฮะ
มือกลองมีสาม
สามคนพู้นบ่อยู่นี่
สามแล้วก็มือนั่นดิ
Percussion บ่
เพิ่นก็ชั้นดินับใส่เป็นสาม
อืม เอ้า เพิ่นมาหยังน่ะ
ไป
เด็กน้อยคือหลายแท้
บ่มัน
แม่ติ่งไปไสนี่
เอาแม่ติ้งก็ยังไปทางนั้นบ่
บ่ อ่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้องบรรยากาศช่วงบ่ายครับ สวัสดีครับผม
อยู่นี่มีแต่แม่ผู้ใหญ่แม่ผู้แย่เด้อยู่นี่
อืม